เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ สี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อกันที่ข้อ สามสิบแปด กันเลยนะคะ ข้อ สามสิบแปด โจทย์ถามว่า ข้อใดไม่ใช่การสร้าง เอ็น เอ ดี บวกจาก เอ็น เอ ดี เอช บวก H บวกที่ได้จากไกลโคไลซิส choice หนึ่ง ไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็นแลคเตต choice สอง อะซิทัลดีไฮด์ถูกเปลี่ยนเป็นเอทานอล choice สาม ไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็นอะซิติกแอซิด choice สี่ ฟอสโฟอีนอลไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็นไพรูเวต choice ห้า เฉพาะข้อ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ อ่ะ ข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงหลักๆเลยก็คือ กระบวนการไกลโคไลซิสใช่ไหม เราต้องรู้ก่อนว่ากระบวนการไกลโคไลซิสเนี่ยมันอยู่ใน กระบวนการขั้นเป็นขั้นตอนของกระบวนการอะไร คำตอบก็คือมันเป็นขั้นตอนแรกของกระบวนการหายใจระดับเซลล์หรือ cellular respiration นั่นเองค่ะ อ่ะ พี่เล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่า cellular respiration เนี่ยจริงๆมันมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือไกลโคไลซิสอย่างที่พี่บอกไปนะ ขั้นตอนที่สองก็คือ การสร้างอะซิทิล โคเอนไซม์ A ขั้นตอนที่สามก็คือวัฏจักรเครบหรือ Krebs cycle ค่ะ และขั้นตอนที่สี่เนี่ย ก็คือ Electron Transport Chain แต่ข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงเฉพาะไกลโคไลซิสใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่เนี่ยจะพาน้องๆไปดูที่กระบวนการไกลโคไลซิสเท่านั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะ เมื่อกี้พี่ลืมพูดไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย การหายใจระดับเซลล์เนี่ยจะมีทั้งหมดสองแบบคือการหายใจแบบใช้ออกซิเจนและการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนค่ะ โดย ถ้ามีทั้งหมดสี่ขั้นตอนเนี่ยมันจะเป็นการหายใจแบบใช้ออกซิเจนนะคะ แต่ถ้าเป็นการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ยจะมีเฉพาะขั้นตอนแรกขั้นตอนเดียว อ่ะ ทวนอีกรอบนึง กระบวนการหายใจระดับเซลล์มีสองแบบ ถ้าแบบใช้ออกซิเจนเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนตามนี้ แต่ถ้าเป็นการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจน จะเกิดเฉพาะขั้นตอนแรกขั้นตอนเดียวก็คือมีเฉพาะไกลโคไลซิสนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้พี่จะพาน้องๆไปดูไกลโคไลซิสที่เป็นการหายใจแบบใช้ออกซิเจนกันก่อน กระบวนการไกลโคไลซิสโดยเป็นการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนเนี่ย เราจะเริ่มกันที่กลูโคสค่ะ เราจะนำกลูโคสเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นสารที่ชื่อว่า หนึ่ง ทรี บิสฟอสโฟกลีเซอเรต อ่า แล้วก็ ต่อมานะคะ หนึ่ง ทรี บิสฟอสโฟกลีเซอเรตเนี่ย ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสารที่ชื่อว่า ทรีฟอสโฟกลีเซอเรต ซึ่งระหว่างที่มันเกิดการเปลี่ยนจาก หนึ่ง ทรี บิสฟอสโฟกลีเซอเรต เป็น ทรีฟอสโฟกลีเซอเรต เนี่ย มันจะเกิดการสร้างสารพลังงานสูงขึ้นมาก็คือ เอ ที พี นั่นเอง มันจะสร้าง เอ ที พี จาก เอ ดี พี นะคะ อ่ะ ต่อมา มันจะเปลี่ยน ทรีฟอสโฟกลีเซอเรต เนี่ย เป็น ฟอสโฟอีนอลไพรูเวต ค่ะ อ่ะ ซึ่งมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็น ฟอสโฟอีนอลไพรูเวต ใช่ไหมคะ หลังจากนั้น ฟอสโฟอีนอลไพรูเวต เนี่ย ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น ไพรูเวต ซึ่งการที่ ฟอสโฟอีนอลไพรูเวต จะถูกเปลี่ยนเป็นไพรูเวต เนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยน เอ ดี พี ให้กลายเป็นสารพลังงานสูงก็คือ เอ ที พี นั่นเอง นอกจากนี้ อ่ะ สรุป สรุปแล้วก็คือ ไกลโคไลซิส เนี่ย มันเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนจาก กลูโคสให้กลายเป็น ไพรูเวต นั่นเองค่ะ อ่ะ แต่ใน choice เนี่ย มันมีข้อหนึ่งที่เขาพูดถึงกระบวนการอื่นๆที่ ที่ไม่ใช่ไกลโคไลซิส นั่นก็คือ choice ข้อสาม การที่ไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็นอะซิติกแอซิด ก็คือเป็นขั้นตอนต่อจากไกลโคไลซิสเนี่ย ที่จะนำไพรูเวตไปใช้ประโยชน์ต่อ ซึ่งขั้นตอนนั้นก็คือ อะซิทิล ขั้นตอนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปดู อะซิทิลโคเอนไซม์ A นิดหนึ่งนะคะ ขั้นตอนการสร้าง อะซิทิลโคเอนไซม์ A อ่ะ ก็คือเราจะนำไพรูเวตเนี่ย ไปเปลี่ยนให้เป็น อะซิทิลโคเอนไซม์ A ค่ะ ซึ่งขั้นตอนการเปลี่ยน ก็จะมี เอ็น เอ ดี บวก มารับอิเล็กตรอนให้กลายเป็น เอ็น เอ ดี เอช นอกจากนี้ยังมีการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งอะตอม แล้วก็เลยกลายเป็นอะซิทิลโคเอนไซม์ A นั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนไกลโคไลซิสนะคะ และอะซิทิลโคเอนไซม์ A ที่เป็นการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ ขออภัยค่ะ ที่เป็นการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจน ต่อมา เรามาดู กระบวนการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจนกันบ้าง ซึ่งเมื่อกี้พี่ก็บอกไปแล้วใช่ไหมว่า ถ้าเป็นกระบวนการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ย มันจะเกิดแค่ขั้นตอนเดียวนั่นก็คือ ขั้นตอนของไกลโคไลซิส ทีนี้ ไกลโคไลซิสในการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ย มันก็มีสองแบบ แบบแรกเป็นการหมักแอลกอฮอล์ค่ะ หรือว่า alcoholic fermentation เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ เราก็จะเริ่มจาก กลูโคส เราจะนำกลูโคสเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นไพรูเวต ซึ่งขั้นตอนที่มันจะถูกเปลี่ยนเป็นไพรูเวตเนี่ย มันก็จะเกิดการเปลี่ยน เอ ดี พี เป็นสารพลังงานสูงก็คือ เอ ที พี ก่อน แล้ว นอกจากนี้มันก็จะเกิดการเปลี่ยน เอ็น เอ ดี บวก มี เอ็น เอ ดี บวกมารับอิเล็กตรอน แล้วก็กลายเป็น เอ็น เอ ดี เอช ด้วย พอได้ไพรูเวตมาปุ๊บ ไพรูเวตจะถูกเปลี่ยนเป็นอะซิทัลดีไฮด์ค่ะ ซึ่งขั้นตอนที่ไพรูเวตจะถูกเปลี่ยนเป็นอะซิทัลดีไฮด์เนี่ย มันก็จะ เกิดการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ไปหนึ่งอะตอม พอได้อะซิทัลดีไฮด์มาปุ๊บ อะซิทัลดีไฮด์ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเอทานอล ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ เพราะว่าอันนี้มันก็คือการหมักแอลกอฮอล์ใช่ไหม โดยขั้นตอนการเปลี่ยนอะซิทัลดีไฮด์เป็นเอทานอลเนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยน เอ็น เอ ดี เอช ให้กลายเป็น เอ็น เอ ดี บวกด้วยนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็เป็นการหมักแอลกอฮอล์นะคะ เป็นไกลโคไลซิสประเภทประเภทแรกเป็นการหมักแอลกอฮอล์ ต่อมา เรามาดูการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจนอีกแบบหนึ่ง ก็คือการหมักกรดแลคติกค่ะ หรือว่า lactic acid fermentation อ่ะ สำหรับ lactic acid fermentation นะคะ เราก็เริ่มที่กลูโคสเหมือนเดิม โดยเราก็จะนำกลูโคสไปเปลี่ยนเป็นไพรูเวตค่ะ แน่นอนว่าขั้นตอนการเปลี่ยนกลูโคสเป็นไพรูเวตเนี่ย มันก็จะต้องคล้ายๆกับด้านนี้ใช่ไหมอ่ะ ก็คือมีการเปลี่ยน เอ ดี พี ให้กลายเป็นสารพลังงานสูงคือ เอ ที พี แล้วก็ มี เอ็น เอ ดี บวกเนี่ย มารับอิเล็กตรอนให้กลายเป็น เอ็น เอ ดี เอช หลังจากนั้นนะคะไพรูเวตก็จะถูกเปลี่ยนเป็นกรดแลคติกหรือว่า lactic acid ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ โดยขั้นตอนการเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะ ขั้นตอนการเปลี่ยนจากไพรูเวตกลายเป็น lactic acid เนี่ย มันก็จะมี เอ็น เอ ดี เอช ถูกเปลี่ยนเป็น เอ็น เอ ดี บวกนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ การหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยน้องๆก็รู้จักกับ กระบวนการหายใจระดับเซลล์ที่ ใช้ออกซิเจนและไม่ใช้ออกซิเจนไปแล้วนะ โดยเน้นที่ไกลโคไลซิสเนอะเพราะว่าข้อนี้เขาเน้นไปที่ไกลโคไลซิสใช่ไหม อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูทีละ choice กันเลย มาดูที่ choice ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็นแลคเตต การที่ไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็นแลคเตตเนี่ย มันเป็นการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจน ซึ่ง เป็นการหมักกรดแลคติกนั่นเอง ไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็นแลคเตตหรือ lactic acid คือเหมือนกันนะคะ เราจะเห็นว่าการที่ไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็น lactic acid เนี่ย มันจะเปลี่ยนจาก เอ็น เอ ดี เอช แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็น เอ็น เอ ดี บวก ซึ่งมันก็ ตรงกับ ที่โจทย์เขาถามใช่ไหมว่ามันเป็นการสร้าง เอ็น เอ ดี บวกจาก เอ็น เอ ดี เอช บวก H บวก เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยก็เลยถูกต้องถูกต้องตามประโยคนี้ อ่ะถูกต้อง แต่ว่าโจทย์เนี่ยเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ ดังนั้นข้อหนึ่งจึงยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราก็ปล่อยผ่านไป ต่อมามาดู choice สอง choice สองเขาบอกว่า การที่อะซิทัลดีไฮด์ถูกเปลี่ยนเป็นเอทานอล การที่อะซิทัลดีไฮด์ถูกเปลี่ยนเป็นเอทานอล ก็เป็นการหมักแอลกอฮอล์ใช่ไหมซึ่งเป็นการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจน ดังนั้นเรามาดูการหมักแอลกอฮอล์กัน อะซิทัลดีไฮด์ถูกเปลี่ยนเป็นเอทานอล ก็คือ จะมีการสร้าง เอ็น เอ ดี บวกจาก เอ็น เอ ดี เอช เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็ตรงตาม ตรงตามประโยคข้างบนก็คือเป็นการสร้าง เอ็น เอ ดี บวกจาก เอ็น เอ ดี เอช บวก H บวก ก็คือใช่อ่ะตรงตามประโยคนี้ แต่โจทย์เขาถามไม่ใช่ไงว่าข้อใดไม่ใช่การสร้าง อันนี้จากอันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ดูข้อต่อไปค่ะ คือ choice ข้อสาม choice ข้อสามเขาบอกว่าไพรูเวตถูกเปลี่ยนเป็น acetic acid อ่ะการที่ pyruvate ถูกเปลี่ยนเป็น acetic acid เนี่ยมันก็ เป็นขั้นตอนการสร้าง acetyl coenzyme A ใช่ไหมอ่ะซึ่งเราจะเห็นว่า มันเป็นการสร้าง เอ็น เอ ดี เอช จาก เอ็น เอ ดี บวก มันไม่ใช่การสร้าง เอ็น เอ ดี บวกจาก เอ็น เอ ดี เอช เพราะฉะนั้น อันนี้มาเลยขัดแย้ง มัน สลับทางกัน มันไม่ใช่การสร้าง เอ็น เอ ดี บวกจาก เอ็น เอ ดี เอช บวก H บวกนะคะ อ่ะแต่เดี๋ยวเรามาดูข้อสี่ก่อนว่ามันจะเป็นการสร้างแบบนี้หรือเปล่า ข้อสี่บอกว่าการที่ phosphoenolpyruvate ถูกเปลี่ยนเป็น pyruvate อ่ะ การที่ phosphoenolpyruvate ถูกเปลี่ยนเป็น pyruvate เนี่ยมันเป็นการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจน ก็คือเป็นขั้นตอนนี้ใช่ไหมขั้นตอนนี้เนี่ยที่ phosphoenolpyruvate ถูกเปลี่ยนเป็น pyruvate เราจะเห็นว่ามันมีเฉพาะการสร้าง เอ ที พี ไม่ได้มีการสร้าง เอ็น เอ ดี บวกหรือว่า เอ็น เอ ดี เอช อะไรเลย เพราะฉะนั้น ขั้นตอนใน choice ข้อสี่เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสร้าง เอ็น เอ ดี บวกจาก เอ็น เอ ดี เอช เลยอ่ะจริงๆเนี่ยข้อสามสิบแปดจึงตอบได้ทั้งข้อสามและข้อสี่อ่ะแต่ คือคือมันไม่เกี่ยวข้องกับการสร้าง เอ็น เอ ดี บวกจาก เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยในข้อสี่แต่ข้อสามเนี่ยมันเป็นการสลับทางกันคือมันเป็นการสร้าง เอ็น เอ ดี เอช จาก เอ็น เอ ดี บวก คือมันก็เลยผิดทั้งสองข้อสามารถตอบได้ทั้งสองข้อแต่ถ้า ถ้าจะมองอีกมุมนึงว่าถ้าไปโฟกัสที่การสร้าง เอ็น เอ ดี บวก กับ จาก เอ็น เอ ดี เอช เนี่ย ข้อสามมันก็จะถูกกว่าเพราะว่ามันเป็นการสลับทางกันเลยในในเมื่อข้อสี่เนี่ยมัน ไม่เกี่ยวข้องกับการสร้าง เอ็น เอ ดี บวกหรือ เอ็น เอ ดี เอช เลยซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อข้อสอบข้อนี้มันค่อนข้างกำกวมนิดนึงก็เป็นสิ่งที่น้องๆต้องพิจารณาเอานะคะอ่ะแต่จริงๆก็คือมันผิดทั้งสองข้อเหมือนนั่นแหละทั้งข้อสามและข้อสี่เลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ง่วงก็พักก่อนได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ดูความรู้ได้ตอนนั้นทุกที่ทุกเวลา